องค์การอนามัยโลกชี้ว่ามีความเป็นไปได้ที่โรคเมอร์สกำลังจะแพร่ระบาดไปทั่วเกาหลีใต้ค่ะ องค์การอนามัยโลกได้แสดงความกังวลดังกล่าวหลังจากที่เห็นว่าจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อและจำนวนผู้ที่ถูกกักบริเวณในฐานะต้องสงสัยติดเชื้อมีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกขณะโดยล่าสุดยอดผู้ป่วยได้เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบห้า คน เกือบทั้งหมดติดเชื้อจากชายวัย หกสิบแปด ปี ที่เดินทางกลับมาจากตะวันออกกลางและปรากฏอาการครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ขณะที่จำนวนผู้ต้องสงสัยติดเชื้อมีสูงเกือบ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ คน และมีผู้เสียชีวิต สอง คน องค์การอนามัยโลกยังไม่ออกประกาศเตือนภัยหรือจำกัดการเดินทางเข้าออกเกาหลีใต้ แต่ได้ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไประมัดระวังด้านสุขภาพมากขึ้นด้านประธานาธิบดีปาร์คกึนเฮได้ออกแถลงขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกกับการแพร่ระบาดของไวรัสเมอร์สอย่างเกินเหตุ พร้อมกำชับให้หน่วยงานสาธารณสุขเข้มงวดถึงระดับสูงสุดเพื่อควบคุมการระบาดที่ขณะนี้เกิดขึ้นภายในโรงพยาบาลที่รับตัวผู้ป่วยจนทำให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลติดเชื้อไปด้วย ล่าสุดรัฐบาลได้สั่งปิดการเรียนการสอนสถานศึกษาเพิ่มเป็น เจ็ดร้อย แห่งทั่วประเทศตามการเรียกร้องของประชาชนส่วนจีนรายงานว่ามีการสั่งกักกันผู้ต้องสงสัยติดเชื้อไวรัสเมอร์สไว้แล้วถึง หกสิบสี่ คน ทั้งหมดคือผู้ที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยรายแรกของประเทศ ซึ่งเป็นชายเกาหลีใต้วัย สี่สิบสี่ ปี ที่ฝ่าฝืนมาตรการกักบริเวณในบ้านเกิดของตัวเอง แล้วมาพำนักยังเมืองฮุ่ยโจว นอกจากนี้ทางการกำลังติดตามผู้ต้องสงสัยติดเชื้ออีก สิบสาม คน เพื่อนำตัวมากักบริเวณค่ะ